โอ้
อะไรครับพี่
จะสัมภาษณ์
22 115โดยประมาณครับ
ปิดหรือยัง
นี่เก็บถ่ายเก็บไว้
ไม่ต้องประสานเจ้าของตัว
น่าจะนานอยู่
อืม
ว่าเดี๋ยวต้องพี่
โอเค เดี๋ยวให้มันดึง ใช่
ก็กล้องตัวนู้นเลยพี่
อ่ะดึง ระวังกระจกกระเด็นใส่นะ
ระวังกระจกกระเด็นนะระวังกระจกกระเด็นนะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มาพี่มาอยู่
รออยู่ไอ้นั่นเริ่มล้มแล้ว ดึงเลย
เจ๊กดึงต่อนะ
ดึงได้ดึงได้ฮะ
รอดระวังปูนพลิกนะพี่
อ๋อมันหนักนะน่ะ อ๋อ
เจ๊เอาสลิงมา
ระวังระวังมันน้องระวัง ออกทีละอัน
โอ้โหหนักดิ
<laughs>
สามคนไม่ขยับเลย
โบ๊ะแน่ ดึงไปเถอะ
เยอะไอ้ปากตา
ระวังระวังระวังนั่นล้มนะ
รู้ไปไม่ได้พี่
เดินหน้ารถไปเดินหน้ารถไป
ต้อง
เอาไอ้อันเมื่อกี้มาก้านด้วยเนี่ยหน่อย
อ่ะดึงเลยเฮ้ยดึงเอา
เจ๊ถอยเจ๊ถอย
เฮ้ยล้อหน้ามันเบี่ยงไปนู้นนะ
เจ๊หมุนอะไรได้ไหม
มันเป็นตัวยังเป็นตัวติดนะ
กระจกกระจกไม่ต้องปิด
อ่ะไปเลยพี่พร้อมแล้วพร้อม
อ่ะ
นะกระจกไม่ต้องปิดเราจะได้มองเห็น
ไม่ต้องปิดเออเดี๋ยวไม่ได้นั่น
มาดึงไอ้ปูนออกก่อนดีกว่า
น่าจะไหว
นี่ฮะ ทำทาง โอเค เดินนี้จะไปหาว่าเราจะไปหา ตอนแรก ถนนสร้างมา ไงบ้างอะครับ
ก็ รถเขาเสียงเบรกมาจากฝั่งนู้นนะจ๊ะเลี้ยวเข้ามา ก็เลยยืนอยู่ตรงขายของอยู่ยืนอยู่ตรงนั้น
มาเร็วไหม
แล้วก็เขาจะมาแน่ๆก็เลยคนวิ่งมามาก็ไม่ค่อยเลี้ยวเท่าไหร่อะจ้ะ
ไม่เร็วนะ
ไม่เลี้ยวจ้ะ
ตอนนั้นตกใจไหมที่เราเห็น
ตกใจมากเลยจ้ะ
มองเห็นพอดีเลยเหรอครับ
มองเห็นพอดีเลยจ้ะ
แล้วหลังจากนั้นพอเขาเลี้ยวมาแล้วเป็นไง
เขาพุ่งเข้าไปเลย
ในร้านเลย
จ้ะ
เสียงดังไหมฮะ
เสียงดังจ้ะ
ตอนนั้นมีคนอยู่ไหม
ไม่มีใครอยู่เลยจ้ะ
ปกติมีคนไหมครับ
ปกติมีคน
เราก็ขายของ
จ้ะ เพราะว่าพอแม่พ่อค้าแม่ค้ามันจอดอยู่ตรงนั้นถ้าช่วง3 ทุ่มอ่ะ
ตอนแรกยังอยู่ตรงนั้น
จ้ะ
แต่ตอนนี้พอเลยไปแล้วก็ไม่มีคนแล้ว
ตอนนี้เลยไปแล้วก็เลยไม่มีใครอยู่แล้ว
ถ้ามีคนลำบากไหม
น่าจะลำบากจ้ะ ปกติ รถลูกชิ้นมันจะอยู่ตรงนั้น จ้ะ
เห็นแล้วกลัวไหมอย่างเงี้ย
กลัวมากเลย <laughs> ใจเต้นแรงมากเลยจ้ะ
และมีคนเจ็บไหมครับ
ไม่มีคนเจ็บอะนะ
มีแต่คนขับ
มีแต่คนขับ
อ๋อ
คนเดียว
โอเคครับ
จ้า
มานะ
จ้า
ไอ้ตัวเรามารับแจ้งยังไงครับ
รับแจ้งจากทางโทรศัพท์ครับมีน้องผ่านมาเห็น ครับเขาบอกว่ารถกระบะพุ่งเข้าเซเว่นก็เลยให้อาสามาตรวจสอบครับผม
แล้วพอมาตรวจสอบแล้วพบยังไงบ้าง
เห็นกระบะพุ่งเข้าไปในเซเว่น ชนตู้ ATM ครับแล้วไม่ทราบว่าน่าจะหลุดจากยูเทิร์นมาครับผม
แล้วเจอคนขับไหมฮะ
เจอครับคนขับเจ็บที่แขนกับแน่นหน้าอกครับ
อ๋อตอนนี้ไปไหน
ไปโรงพยาบาลอยุธยาครับผม
คนขับเขาบอกไหมว่าเขายังไง
เขาบอกว่าน่าจะหลุดโค้งมาครับ ครับ
แล้วตรงนี้มัน
มันเป็นยูเทิร์นพอดีครับผม
ไม่มีไฟด้วย
ไม่มีไฟครับเป็นถนนเพิ่งสร้างครับ
อ๋อกำลังสร้างอยู่
ครับผม
แล้วมีใครบาดเจ็บบ้าง
บาดเจ็บแค่คนเดียวครับคือคนขับครับ
คนขับนะ
ครับ
อันนี้พุ่งเข้าไปในร้านเลย
พุ่งเข้าไปเลยครับตู้ ATM ได้รับความเสียหายครับ
เบื้องต้นเราช่วยเหลือเขายังไง
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับแล้วก็นำส่งตามขั้นตอนครับโรงพยาบาลอยุธยา
โชคดีนะที่ไม่มีคนยืนอยู่ตรงตู้ ATM เลย
ใช่ครับ ไม่มีใครกดตังค์อยู่ด้วยครับ
ปกติก็จะมีคนนะ
ธรรมดาคนเยอะครับผม
โอเคครับ